มาพูดถึงความพร้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ก่อนที่จะลุยศึกคิงส์คัพกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ประเด็นที่น่าสนใจนะครับใน King Cup ครั้งนี้เรื่องของตัวผู้เล่นนะครับตัวหลักของทีมชาติไทยเนี่ยเราลองมาอ่านใจมาโน่โพลกิ้งดู
ครับ
นะครับว่าจะจัดทัพอย่างไรนะครับเพราะว่ามีหลายคนพูดว่ามาโน่โพลกิ้งเนี่ยชอบโดนชาวเน็ตแซว
อืม
ว่าเป็นโค้ชที่ชอบลองทีมลองทีมแต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้มันมีความสำคัญมากหนึ่งคือเป็นการเก็บ
อืม
ranking FIFA Day และว่ากันว่าจะเป็นการทดสอบงานของมาโน่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ในการที่จะมีคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงก็คือทางของอิชิอิ
จากบทสัมภาษณ์ของมาโน่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าได้พูดคุยกับอิชิแล้วก็วางแผนงานแบ่งงานกันทำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ในบทสัมภาษณ์ผลล่าสุดที่ออกมามาโน่ก็บอกว่าอิชิเข้ามาเหมือนกับว่าช่วยตบๆในเรื่องของระบบการเล่นสเกลเรื่องของรายละเอียดของตัวผู้เล่นด้วย
ครับผม
นะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของ detail อะไรต่างๆเรื่องนี้
นี่คือเป็น point สำคัญนะครับก่อนที่ถ้าเกิดเราจบคิงคัพ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์สำคัญก็คือทั้งคัดฟุตบอลโลก
อืม
รวมไปถึงเอเชียนคัพนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวกุนซือหรือไม่
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของมาโน่โพลกิ้งครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมพูดถึง ยี่สิบสาม รายชื่อผู้เล่นที่ถูกเรียกเข้ามาในชุดนี้จริงๆก็ถือว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดระดับเกรดที่ดีที่สุดแล้วนะ
อืม
นะครับมีแค่บางคนที่ชวดในการเล่นครั้งนี้มีใครบ้างครับพี่ชู
ก็มีสุภชัยใจเด็ดที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ชนาธิปสรงกระสินธ์อย่างที่เราทราบกันบาดเจ็บข้อเท้าแล้วก็
ครับ เหมือนนั้นเหมือนตา
สุพนัทเหมือนตานะครับที่ติดในเรื่องของเตรียมเอกสารที่จะไปค้าแข้งที่ยุโรป
ครับ ใช่ครับนอกนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาแล้วอย่างรายของสุภโชคสารชาติ
อืม
ตอนแรกมีข่าวว่าลังเลที่จะจะถูกเรียกมาไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคเนี่ยมีรายการแข่งการแข่งขันก็คือลูวันคัพ
ใช่ใช่ อืม
รอบแปดทีมนะครับหมายความว่าก็ถ้าเกิดมิชาเรียกที่จะใช้งาน
อืม
นะครับก็ในการมาเรียกทีมชาติเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันพอดี
อ่าใช่ใช่
นะครับแต่สุดท้ายสุภโชคถูกมาโน่เรียกมาใช้งานในครั้งนี้
อืม
นะครับรวมไปถึงนิโคลัสมิเคลสันใช่ไหม
อืม
แบ็คขวาจากโอบีโอเดนเซ่
ใช่ใช่ใช่
ก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะติดปัญหานิดหน่อยก่อนมาใช่ไหม
ใช่สุดท้ายก็มาร่วมทัพกัน
ครับ
ในแบบช่วงสุดท้ายจริงๆรายชื่อที่ออกมา
ใช่ครับ รายชื่อนอกนั้นเนี่ยก็เป็นตัวท็อปของเมืองไทยทั้งนั้นนะครับธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาสรัชอยู่เย็นมาหมด
อืม ก็เอาเป็นว่ายังเป็นชุดแบบเต็มๆไม่มีอะไรลองทีมแน่นอน
ไม่มีการลองทีมแล้วตอนนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่า
นะ อืม
มันใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการคัดฟุตบอลโลกรวมไปถึงเอเชียนคัพเป้าหมายของเรา
ถูกต้อง อือฮึ
นะครับจะมาบอกว่าการลองทีมลองทีมเนี่ยซึ่งกับการเป็นโค้ชมาประมาณสักสองปีแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ของมาโน่โพลกิ้ง
คือมันต้องเขาเรียกว่าต้องซ้อมแบบซ้อมใหญ่อยู่ทุกทุกแมตช์แน่นอนนะครับในช่วง
นะครับ ใช่ครับ
FIFA Day ในเกมอุ่นเครื่องอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
อุ่นเครื่องหนล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับในการเล่นเราเป็นเล่นนอกบ้าน
อืม ครับ
นะครับ เจอกับไต้หวันเสมอ สองสอง
อืม
แล้วก็เกมล่าสุดคือการบุกชนะฮ่องกง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดจะบอกว่ามาโน่โพลกิ้งควรมีแผนและผู้เล่นในใจของตัวเองได้แล้วเนี่ย
อืม
เราถอดมาจากเกมล่าสุดนะ
อืม
ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
อืม
นะครับ เราไล่กันไวๆเลยผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหม
ครับ
แบ็คขวานิโคลัสมิโคลสันนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเอเดสดอเลาะกับเฉลิมศักดิ์อักขีแบ็คซ้ายพิธิพัฒน์นชชัยยา มิดฟิลด์นะครับมีพิธิพัฒน์สุขจิตธรรมกุลสรัตน์อยู่เย็นกลางรุกมีชนาทิพย์สุภโชคสาชาติกลางรุกฝั่งซ้ายนะครับรุกฝั่งขวาเป็นชายรองพรมศรีแก้วและกองหน้าเป็นธีรศิลป์แดงดา
อืม
นะครับแต่ว่าพอมาคิงคัพเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวผู้เล่นบ้าง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเราจะค่อยๆใส่จิ๊กซอว์เข้าไป
อืม
นะครับในแต่ละตำแหน่งเลยนะครับมาเดาใจมาโน่กันพี่ชุบผู้รักษาประตูครับ
ใช่ ผมว่าก็ยังยังต้องเป็นพี่บอยฉัตรชัยเช่นเดิมแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์ความเก่าอะไรทุกอย่างนะครับมาครบเลย
ครับ
นะแล้วก็ ก็ต้องใช้อะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยพี่บอยเองก็ยังยืนหนึ่งอยู่
ใช่ ครับ
นะครับ สำหรับเรื่องของนายด่านมือหนึ่งอะนะฮะ
คือต้องตอนนี้ต้องเลือกผู้รักษาประตูที่เป็นมือหนึ่ง
อืม
อย่างถาวรได้แล้วนะ
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีรายชื่อของธีรวัฒน์วังตพันธ์เป็นหน้าใหม่จากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งคนคือปริวัติคำไหมจากทรูแบงคอกนะครับก็ถ้าเกิดจะเลือกมือหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นชัชชัยบุตรพรหมเพราะเพิ่งผ่านเวทีเอเชียมากับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม ถูกต้องครับ
บี จี ด้วย
อือฮึ
นะครับตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแบ็กโฟร์สี่คนนะครับไล่ไปตั้งแต่แบ็กซ้ายก่อนไหมเกมที่แล้วเลือกใช้พิธิพัฒน์โนชชัยยา
อ่า
เพราะว่าไม่มีธีทรบุญมาทัน
ธีราทร อืม
นะครับธีทรไม่ได้ติดไปกับชุดล่าสุดนะครับเพราะว่ากำศึกหนักกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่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  ถูกต้อง
ในการคว้าสามแชมป์แต่ครั้งนี้เนี่ยมาแล้วนะครับตรงนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขา
ใช่ อืม ธีราทรอยู่แล้ว
กัปตันทีมด้วย
ถูกต้อง
นะครับตรงนี้มือหนึ่งยังไงก็ต้องเป็นเขา
คง คงไม่ขยับไปเล่นกลางหรอกมั้ง
ผมว่าแบ็กซ้ายเถอะ
<laughs> แบ็กซ้ายดีกว่านะตำแหน่งถนัดดีกว่านะ
นะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วก็ผู้เล่นที่ดีที่สุดนะตอนนี้อยู่ตรงนั้นด้วยเผลอๆอาจจะเป็น
อืม อืม
invert ก็ได้ในการขึ้นเกมรุกนะครับคู่เซนเตอร์ครับจะใช้คู่เดิมไหมครับพี่ชูจากเกมล่าสุดคู่เดิมเป็นเอเลียสดอลลอสกับเฉลิมศักดิ์อักขี
อ่าใช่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  ผมว่าถ้าจะเอาถึงแชมป์ต้องเป็นเอเลียสกับกฤษดาแน่นอน <laughs> คู่นี้แน่นอน
มาโน่ใช้กฤษดากาแมนในการเล่นกองหลังอีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นอีลอบนี้แน่นอน
ในไอเดียของมาโน่
อืมเพราะว่าเขาชอบกฤษดาในเรื่องของการเป็นคนที่คอย
นะครับ
cover พอเวลาที่อุ้มธีราทรขึ้นไปเล่นเกมรุก
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนเซตบอลด้วย
ใช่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 
นะครับนี่คือไอเดียของมาโน่นะครับชอบกฤษดากาแมนในการมาเล่นเป็นกองหลัง
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นคนออกบอล
ครับ
แต่ถ้าเกิดกฤษดากาแมนเนี่ยเล่นกับสโมสรชลบุรีคือเป็นกลางรับ
อืม อืม
นะครับแบ็คขวาครับ
แบ็คขวาชั่วโมงนี้ต้องยกให้น้องลูกโซ่แล้วแหละนะครับนิโคลัสมิเกลสัน
ครับ ใช่ครับก็
ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลย
ในการเล่นทีมชาติไทยทุกนัดนะฟอร์มได้รับคำชมตลอดนะครับแล้วก็เป็นแบ็คที่เล่นเกมรุกในพื้นที่สุดท้ายได้ดีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยทีมชาติไทย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ อืม
มือหนึ่งต้องเป็นเขาแน่นะครับ
ใช่แม้ว่าจะมีเจ้านนท์นิติพงษ์เสรนนท์อยู่ในช่วงฟอร์มดีก็ตามแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องหลีกให้น้องเล็กก่อนเนาะนะฮะอย่างลูกโซ่
ครับ แล้วก็ ดีกรีเล่นอยู่ต่างชาติเนี่ยก็อันนี้คือพิสูจน์ได้แน่นอนนะครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
กองกลางสองคนนะครับ ถ้าถอดมาจากเกมที่แล้วเลือกใช้กลางรับสองคน สี่สองสามหนึ่ง
ใช่ อืม
สารัชอยู่เย็นยังไงก็ต้องยืนพื้น
ยืนพื้นอยู่แล้ว
นะครับ
นะครับ
คนนี้ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ในแดนกลางนะครับ
แต่คู่ที่จะเป็น partner กันนะครับ
partner
ปกติจะเป็นพิธิวัฒน์นะ
แต่ว่าชุดนี้พิธิวัฒน์ไม่ได้ติดมานะ
มีการบาดเจ็บรบกวน
ใช่ครับเป็นเรื่องของสภาพร่างกาย
นะครับฉะนั้นแล้วฉะนั้นแล้ววีระเทพเองน่าจะยืนได้นะ
หรือชั่วโมงนี้เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ธิติพันธ์ก็ได้
ใช่นะครับ
หรือจะมีตัวเลือกอย่างปกเกล้าก็ได้
ใช่ครับเพราะว่าผู้เล่นจากแบงคอกอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดี
นะครับอืม ใช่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 
นะครับเนี่ยกับเกมลีกที่ออกสตาร์ทมานะครับแต่ยังไงตัวยืนน่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นนะครับ
อืม อ่า
จะจับคู่กับใครเดี๋ยวว่ากัน
อือฮึ
นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง สามข้างบนตัวรุกฝั่งซ้าย
อืม
ตัวรุกตรงกลาง ตัวรุกฝั่งขวา
อืม
นะครับ เอาแทนชนาธิปสงกระสินก่อน
playmaker นะ
กลางรุกใช้ใคร
กลางรุกเนี่ยโอ้โห
ถ้าตามตำแหน่งที่เรียกมาจะเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหรือว่าสุภโชคสารชาติจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับ แต่ผมยังคิดว่าเอาสุภโชคไปอยู่ทางฝั่งซ้ายที่มันจะมี
ริมเส้นดีกว่า
ตำแหน่งใกล้เคียงกับการที่เขาเล่นกับซัปโปโร
อ่าใช่ใช่ใช่
ในการอยู่ฝั่งซ้ายแล้วอย่างเกมล่าสุดที่เขายิงประตูเนี่ย
อือฮึ
เลาะเข้ามาแล้วก็ตัดขวายิง
อือฮึ
นะครับ สุภโชคเล่นตำแหน่งตรงนี้ตั้งแต่กับบุรีรัมย์
ใช่ใช่ใช่
กับซัปโปโรนะครับ แล้วก็ตัดเข้ามา
อือฮึ
โจมตีเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้อันตราย
ใช่
นะครับ แต่กลางรุกตรงกลางนี่จะเป็นใคร
กลางรุกเนี่ยขาดชนาธิปไปเนี่ยตัวเลือกยิงก็พอจะมีอยู่นะวรชิตก็เล่นได้ทิติพันธ์ก็พอได้
ครับ ครับ ครับ
หรือจะเป็นปกเกล้าก็ก็ได้เหมือนกันถ้าหากวีระเทพเล่นกลางรับ
หรือ รายชื่อที่เรียกมาแทนชนาธิปจริงๆ คือชื่อของเบนเดวิสจากชลบุรี
อ่า คนนี้ก็ตรงตำแหน่งพอดีเป๊ะเลย
แต่เบนเดวิสเนี่ยตอนติดทีมชาติช่วงยูยี่สิบสามเนี่ย
อืม
จะไปยืนฝั่งขวานะ
อ่าใช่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 
นะครับซึ่งก็มีความหลากหลายเหมือนกันนะครับ
ใช่
แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมาโน่เป็นคนที่ชอบริมเส้นมากๆนะ
อือฮึ
จะเอาสุภโชคมาตรงกลางก็ได้แล้วฝั่งซ้ายอาจจะเป็นบดินทร์ไหม
อือฮึ บดินทร์ก็ได้
ฝั่งขวาเป็นปฐมพลไปเลย เป็นพวก
ปฐมพลก็
มีความเร็วไปเลย
ถูกต้องตัวริมเส้นเนี่ยมากันเยอะเลยทั้งรุ่งรัฐก็ติดมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับรุ่งรัฐก็ได้ ใช่นะครับ แต่กองหน้าเนี่ย ตรงนี้ผมว่ายังไงไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับธีรศิลป์แดงดา
ยังเป็นพี่มุ้ยแน่นอน <laughs> ธีรศิลป์แดงดา
นะครับ ยังคงเป็นมือหนึ่ง
ใช่ครับอืม
ของทีมชาติไทยณตอนนี้ แล้วก็กับรายชื่อที่ไม่มีทั้งสุพนัทเหมือนตา
อืม
ติดภารกิจต้นสังกัดนะครับ
อืม
รวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดที่มีการบาดเจ็บเนี่ย
ใช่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 
ชั่วโมงนี้ก็ต้องธีรศิลป์แดงดาแน่ ตัวเลือกอีกหนึ่งคนเป็นปรเมศวร์อาจวิไลของเมืองทองอาจจะเป็น
สอดแทรกได้
ตัวสำรองไปก่อน
อืมใช่
นะครับ ถ้าเล่นแบบกองหน้าตัวเดียวนะ ซึ่งผมคิดว่ามาโน่จะต้องมีแผนที่จะใช้อย่างแท้จริงแล้ว
อืม
ซึ่งผมคิดว่าระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปกับระดับเอเชียเนี่ย น่าสนใจ
อืม
นะครับ เพราะว่าอัดกลางให้เยอะที่สุด โดยมีศูนย์หน้าเพียงแค่คนเดียว
ใช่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  แล้วแล้วเขาก็ยอมรับแล้วว่าเลบานอนเองเนี่ยเป็นทีมระดับใน
ครับ
top ร้อยใช่ไหมเขาบอกว่าเจอผู้บรรดา
ครับ
top ร้อยทีไรเนี่ย งานยากทุกทีฉะนั้นแล้วในเรื่องของการลองตัวผู้เล่นการลองแผนงานคงไม่มีแล้วแหละ
ใช่ครับ
คงต้องเอาจริงตลอดแน่นอน
ควรจะมีไอเดีย final บางอย่างได้แล้วครับ ผู้เล่นกับชุดบางคนที่ควรจะต้องเป็นตัวจริงของมาโน่ได้แล้ว
ครับ
กับระยะเวลาการคุมทีมที่ สอง ปีแล้วอะนะครับ
อืม
เราเห็นมาโน่คว้าแชมป์ระดับอาเซียน
อืม
สอง ถ้วยแล้วนะครับแต่ว่าเอเชียเราก็อยากจะไปได้ไกลกว่านี้
อืม อืม
นะครับ กับเป้าหมายทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรวมไปถึงเอเชียนคัพด้วยนะครับ
อืม ครับ
คิงครับ แข่งกันวันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งไทยเจอกับเลบานอนมาดูกันว่าการทำงานระหว่างมาโน่โพกิ้งกับอิชิอิจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนผู้เล่นของมาโน่ชุดนี้จะมีหน้าตาอย่างไรครับ
ครับ